ลุงช่างครับสอบถามครับพอดีช่างที่ทำห้องครัวให้ ผมแล้วเขาไม่ได้ซ่อนรางน้ำให้ ตายแล้วตายแล้วต้องใส่อะครับต้องใส่ต้องดูว่าจะทำยังไงให้ใส่ได้คือคุณไม่ใส่มันยังไงล่ะน้ำคุณมาแล้วคุณไปไหนอะมันก็มันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกครับมันต้องให้น้ำไปให้ได้ ก็คุณต้องหาคนมาใส่อะครับนะครับอาจจะต้องมา มามา modify ตรงปลายชายคานั่นนะครับ ตบรางน้ำลงมาเวลาถ้าทำนะคำแนะนำคือทำรางน้ำเนี่ยให้ใหญ่ ให้ใหญ่เลยนะครับบอกบางคนบอกอู้แค่นี้หลังคาแค่นี้ทำรางน้ำแค่นี้ที่เคยใช้พอละประเด็นคือรางน้ำไม่ใช่ปัญหาเพราะคุณทำรางน้ำเล็กท่อระบายน้ำเล็กแป๊บเดียวมันตันมีนกมีอะไรเป็นใบไม้มันตันคุณทำให้ใหญ่นะครับให้ใหญ่ oversize ไปเลยนะครับแล้วก็รางท่อระบายน้ำขอใหญ่เลย นะครับคือ มันจะได้ลดปัญหาเวลามันมันล้นโดยที่คุณไม่ได้ดูแลคุณไม่ดูแลอยู่แล้วล่ะข้างบนหลังคาแทบจะไม่มีใครขึ้นไปดูแล มันโอกาสมันจะได้ล้นยากนะครับบางบางบางอันใน TikTok ยังเห็นอ่ะโอ้ยรางน้ำนิดเดียวรู้อ่ะถ้าคำนวณอ่ะมันพอแค่นี้รางน้ำแค่นี้มันก็พอนะครับเพราะพื้นที่รับน้ำมันนิดเดียวแต่เวลาใช้งานจริงๆอ่ะ ในรายการคำนวณมันไม่มีเรื่องนกไงมันไม่มีนกไม่มีใบไม้ไม่มีเศษอะไรมาลงไอ้ตรงเนี้ยมันต้องเราต้องรู้เองรายการคำนวณมันไม่มีบอกว่าเออต้องขยายรางน้ำเผื่อไอ้นกมาทำรังนะไม่มีแต่ในความเป็นจริงมันมีเราก็ต้องเผื่อมันไป